กลับมาช่วงที่ 2 กับรายการ Farm Planet ครับ เรามาอัปเดตข่าวสารสาระความรู้ดีๆ เกี่ยวกับเรื่องของการทำการเกษตรครับ ต้องบอกว่าตอนนี้พี่น้องเกษตรกรทุกท่านต้องมีการปรับตัวนะครับในเรื่องของผลผลิตให้ตรงต่อความต้องการของตลาด รายละเอียดจะเป็นเรื่องอะไรติดตามได้ครับ
พันจ่าเอกประเสริฐมาลัยรองเลขาธิการสำนักงานการปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรมหรือสปก.กล่าวภายหลังเป็นประธานการประชุมคณะอนุกรรมการโครงการและการเงินกองทุนการปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรม หรืออกก.คง.ครั้งที่ 6/2563 ว่าที่ประชุมอกก.คง.ได้อนุมัติเงินกองทุนการปฏิรูปที่ดินเพื่อเกษตรกรรมเพื่อสนับสนุนการเพิ่มศักยภาพการใช้ที่ดินรวมทั้งส่งเสริมและยกระดับคุณภาพชีวิตของเกษตรกรในเขตปฏิรูปที่ดินทั้งหมด 72 จังหวัด โดยมีโครงการต่างๆที่สำคัญประกอบไปด้วยโครงการส่งเสริมเกษตรอินทรีย์ในเขตปฏิรูปที่ดินโครงการส่งเสริมระบบวนเกษตรในเขตปฏิรูปที่ดินโครงการพัฒนาผู้แทนเกษตรกรโครงการส่งเสริมพืชสมุนไพรในเขตปฏิรูปที่ดินโครงการพัฒนาธุรกิจชุมชนในเขตปฏิรูปที่ดินรวมทั้งโครงการส่งเสริมและพัฒนาเกษตรทฤษฎีใหม่ในเขตปฏิรูปที่ดินวงเงินรวมทั้งสิ้น100ล้านบาทสำหรับโครงการส่งเสริมและพัฒนาเกษตรทฤษฎีใหม่ในเขตปฏิรูปที่ดินเพื่อเผยแพร่พระอัจฉริยภาพของพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตรโดยน้อมนำแนวทางเกษตรทฤษฎีใหม่มาบริหารจัดการและพัฒนาพื้นที่ทำกินเน้นการจัดการที่ดินและน้ำที่มีอยู่อย่างจำกัดให้เกิดประโยชน์สูงสุดทางนี้ปีงบประมาณ 2564 ที่ประชุมได้อนุมัติวงเงินในการดำเนินงานโครงการดังกล่าวในเขตพื้นที่ปฏิรูปที่ดิน 72 จังหวัดจำนวน 10,800 ไร่วงเงิน 12,701,000 บาทเพื่อสร้างการรับรู้และเข้าใจในการทำเกษตรทฤษฎีใหม่ตามศาสตร์พระราชาอย่างถูกต้องพร้อมทั้งส่งเสริมและพัฒนาให้เกษตรกรประยุกต์ใช้แนวทางการทำเกษตรทฤษฎีใหม่ในแปลงที่ดินของตนเองอย่างเหมาะสมเน้นการพึ่งพาตนเองให้ได้มากที่สุดและสามารถนำแนวทางไปปฏิบัติได้อย่างมีประสิทธิภาพรวมทั้งส่งเสริมและพัฒนาให้เกษตรกรเกิดการรวมกลุ่มเพิ่มศักยภาพด้านการผลิตและเชื่อมโยงการตลาดสามารถสร้างรายได้อย่างมั่นคงตลอดจนสามารถสร้างเครือข่ายและขยายผลไปสู่เกษตรกรรายอื่นได้ต่อไปนอกจากนี้รองเลขาธิการสปก.กล่าวเพิ่มเติมว่าสปก.ขานรับนโยบายกระทรวงเกษตรและสหกรณ์โดยรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ร้อยเอกธรรมนัสพรหมเผ่าในการยกระดับการพัฒนาระบบโครงสร้างพื้นฐานในพื้นที่ยึดคืนในส่วนของระบบโครงข่ายถนนจากเดิมกำหนดไว้เป็นถนนผิวลูกรังโดยในปีงบประมาณ 2564 นี้ที่ประชุมได้อนุมัติงบประมาณปรับปรุงถนนภายในพื้นที่คทช.กำหนดให้ถนนสายหลักผิวจราจรแอสฟัลติกคอนกรีตและถนนสายซอยหินคลุกภายใต้กรอบวงเงิน 960,120,000 21,200 บาท โครงการนี้จะช่วยอำนวยความสะดวกให้กับเกษตรกรและผู้ที่ได้รับสิทธิ์เข้าทำประโยชน์ในพื้นที่โครงการจัดที่ดินทำกินให้ชุมชน ตามนโยบายรัฐบาลหรือคทช.ได้อย่างมีประสิทธิภาพและเกิดประโยชน์สูงสุด ทั้งนี้หลังจากการอนุมัติ สปก.จะเร่งดำเนินโครงการต่างๆ ดังกล่าวให้แล้วเสร็จโดยเร็วที่สุด เพื่อพัฒนาศักยภาพพื้นที่ให้มีความพร้อมในการประกอบอาชีพเกษตรกรรม รวมทั้งยังเป็นการให้ความช่วยเหลือเกษตรกรให้เข้าถึงและใช้ประโยชน์ในที่ทำกิน แหล่งทุน โครงสร้างพื้นฐาน สาธารณูปโภค แหล่งน้ำและปัจจัยต่างๆ อันจะทำให้เกษตรกรมีความเข้มแข็ง สามารถพึ่งพาตนเองได้ ตลอดจนสร้างความยั่งยืนในการประกอบอาชีพเกษตรกรรม ให้อยู่ได้ อยู่ดี มีความสุข ในพื้นที่สปก.ตลอดไปเนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษาพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว เมื่อวันที่ 28 กรกฎาคม 2563 สำนักงานปลัดสำนักนายกรัฐมนตรีได้จัดกิจกรรมเฉลิมพระเกียรติขึ้น ภายใต้แนวคิด ชีวิตวิถีใหม่ใต้ร่มพระบารมีเราสร้างไปด้วยกันนายเข้มแข็งยุติธรรมดำรงอธิบดีกรมส่งเสริมการเกษตรกล่าวว่ากรมส่งเสริมการเกษตรร่วมจัดนิทรรศการมีชีวิตจำลองในหัวข้อสังคมเมืองวิถีใหม่ต้านภัยโควิดด้วยเศรษฐกิจพอเพียงภายใต้กิจกรรมเฉลิมพระเกียรติโดยมีการปลูกพืชผักสวนครัวที่บริโภคในชีวิตประจำวันในรูปแบบต่างๆที่เหมาะสมกับสังคมเมืองเช่นการปลูกผักในพื้นที่จำกัดหรือภาชนะเหลือใช้ในครัวเรือนการปลูกผักยกแคร่การปลูกพืชผักในแนวตั้งซึ่งทำได้ง่ายประหยัดเหมาะสมและสะดวกสำหรับคนที่ดำเนินชีวิตในรูปแบบของสังคมเมืองทำให้มีอาหารบริโภคอย่างเพียงพอเป็นการสร้างภูมิคุ้มกันที่ดีรองรับต่อสถานการณ์อันไม่พึงประสงค์เสี่ยงต่อการขาดแคลนอาหารหรือไม่ได้รับความสะดวกเช่นสถานการณ์การแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด -19 นอกจากนี้กรมส่งเสริมการเกษตรยังมีการให้บริการด้านการเกษตรแจกจ่ายเมล็ดพันธุ์พืชผักสวนครัวพร้อมสาธิตและฝึกอาชีพด้านการเกษตรระยะสั้นซึ่งเป็นอาชีพที่ทุกคนสามารถเรียนรู้นำไปปฏิบัติจริงและพัฒนาต่อยอดสู่อาชีพได้สังคมเมืองวิถีใหม่ต้านภัยโควิดด้วยเศรษฐกิจพอเพียงนอกจากจะเป็นการเฉลิมพระเกียรติแล้วยังมีจุดประสงค์เพื่อให้ประชาชนในสังคมเมืองได้แนวคิดในการปลูกพืชผักเพื่อการบริโภคทำให้มีผักปลอดภัยบริโภคส่งผลให้มีสุขภาพดีมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นสามารถลดรายจ่ายในครัวเรือนตลอดจนเกิดแนวคิดในการสร้างเป็นอาชีพสร้างรายได้ต่อไปและสิ่งสำคัญคือยังเป็นการส่งเสริมให้ประชาชนในสังคมเมืองน้อมนำหลักปรัชญาของเศรษฐกิจพอเพียงไปประยุกต์ใช้ในการดำรงชีวิตก่อเกิดความพอมีพอกินพอใช้สามารถพึ่งพาตนเองได้เกิดความสุขได้อย่างยั่งยืน
คือวันนี้ที่มาต่อแถวรับเมล็ดพันธุ์จากกรมส่งเสริมการเกษตรนะคะ เพราะว่าเห็นว่าทางนิทรรศการเนี่ยเป็นการ ใช้พื้นที่ใช้สอยที่ในสังคมเมืองเรามีพื้นที่ใช้สอยปริมาณน้อย แต่ว่าสามารถที่จะนำพืชผักสวนครัวเนี่ยไปใช้ได้ในชีวิตประจำวัน โดยการปลูกทานเองไม่ต้องไปเสียเงินซื้อนะคะ
กรมส่งเสริมการเกษตรได้มีการดำเนินงานในการส่งเสริมและสนับสนุนเครือข่าย Young Smart Farmer โดยการจัดตั้งศูนย์บ่มเพาะเกษตรกรรุ่นใหม่จำนวน 77 ศูนย์ทั่วประเทศ เพื่อเป็นศูนย์กลางการทำงานของเครือข่ายบ่มเพาะเกษตรกรรุ่นใหม่ให้เป็นผู้ประกอบการเกษตร เป็นผู้นำเทคโนโลยีสมัยใหม่ นวัตกรรม องค์ความรู้ ควบคู่งานวิจัย และหลักการธุรกิจเกษตร เป็นแหล่งรวบรวมสินค้าเกษตร และเพิ่มช่องทางการตลาด เป็นแหล่งรวบรวมฐานข้อมูล และสร้างทายาทเกษตรกร ทำให้เกิดการเชื่อมโยงหน่วยงานภาคี ทั้งภาครัฐ ภาคเอกชน องค์กรอิสระ สถานการศึกษา สถาบันวิจัย และสถาบันการเงิน ร่วมกันพัฒนาและยกระดับเกษตรกรรุ่นใหม่ ให้เป็นผู้ประกอบการเกษตร นอกจากนี้การพัฒนาเกษตรกรรุ่นใหม่ให้เป็น Young Smart Farmer เป็นอีกหนึ่งหัวใจสำคัญ ในการขับเคลื่อนการพัฒนาภาคเกษตรกรรมของประเทศไทย ที่มีทิศทางแนวโน้มที่ดีขึ้นอย่างชัดเจน เป็นการเตรียมพร้อมกับการสร้างบุคลากรด้านการเกษตรรุ่นใหม่ ให้มีความทันสมัย และทำการเกษตรอยู่ได้ท่ามกลางการเปลี่ยนแปลงของโลกในยุคปัจจุบัน ให้เป็นไปตามเป้าหมายยุทธศาสตร์ 20 ปี ของกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ ซึ่ง Young Smart Farmer เป็นกลุ่มคนรุ่นใหม่ที่เป็นผู้นำด้านเกษตร 4.0 และเป็นกำลังสำคัญของภาคเกษตรในอนาคต ด้วยความสามารถในการพึ่งพาตนเองได้ และมีบทบาทสำคัญในการเป็นที่พึ่งแก่เพื่อนเกษตรกร เป็นผู้นำทางการเกษตรในท้องถิ่น สามารถสร้างแรงจูงใจ และถ่ายทอดองค์ความรู้ในการประกอบอาชีพให้แก่เยาวชน เกษตรกร และบุคคลทั่วไป รวมถึงสร้างเครือข่ายความร่วมมือในการขับเคลื่อนงานส่งเสริมการเกษตร และองค์กรเกษตรกรได้อย่างมีประสิทธิภาพ ทำให้ชุมชนเติบโตทางเศรษฐกิจจากฐานการเกษตร
เกี่ยวกับการตรงนี้คือหนึ่งเลยที่ได้เลยคือหนึ่งการเปลี่ยนแปลงตัวเองนะครับจากการทำเกษตรแบบเดิมๆนะครับเป็นการปรับเปลี่ยนซึ่งเราจะมาเน้นว่าเฮ้ยพื้นที่น้อยแต่สามารถสร้างมูลค่ากับผลผลิตที่มากขึ้นนะครับแล้วก็มาเข้าสู่กระบวนการจัดการ ซึ่งก่อนหน้านี้เราทำเกษตรแบบคือไม่มีการจัดการในระบบนะครับเหมือนเกษตรเชิงเดี่ยวอ่ะซึ่งเรามองว่าปริมาณจะทำให้เราได้ คุณค่าหรือสินค้าที่มีราคามากขึ้น แต่จริงๆแล้วมันหลงทางนะครับ พอเราเข้าได้มาเป็น Young Smart ของกรมส่งเสริมนะครับ จะทำให้เรามีแนวคิด ซึ่งกรมส่งเสริมเนี่ยจะมีกระบวนการการอบรมโครงการต่างๆ มาพัฒนาให้กับเรานะครับ ในการเป็น Young Smart นะครับทำให้เราพัฒนาตัวเองเข้าไปสู่การเป็นผู้ประกอบการนะครับ ที่มีคือหนึ่งมีแผนธุรกิจในตัวเอง มีการประกอบในรูปแบบการต่างๆ ในการพัฒนาผลิตภัณฑ์นะครับ และองค์ความรู้ต่างๆครับที่กรมส่งเสริมมีให้นะครับ ครับท่านใดที่สนใจนะครับที่อยากเข้ามาสมัครเป็น Young Smart Farmer นะครับตรงนี้เราก็มีข้อจำกัดไม่เยอะนะครับเพียงมีอายุที่ 17 ปีถึง 45 ปีนะครับตรงนี้เราอยากเชิญชวนให้เข้ามาร่วมกับโครงการ Young Smart Farmer นะครับซึ่งสมัครได้ที่เกษตรอำเภอทุกอำเภอของทั่วประเทศไทยนะครับแล้วเราเข้ามาร่วมเป็นครอบครัว Young Smart Farmer ของกรมส่งเสริมกันนะครับขอบคุณครับ
ณ กรมพัฒนาที่ดินร้อยเอกธรรมนัส พรหมเผ่ารัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เปิดเผยภายหลังร่วมการประชุมคณะกรรมการโครงการเกษตรวิทยาครั้งที่ 2/2563 เพื่อหารือและขับเคลื่อนโครงการเกษตรวิทยาโดยมีนายจรัญ ธาดากนสูตรองคมนตรีเป็นประธานการประชุมว่าด้วยพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเมื่อครั้งยังดำรงพระราชอิสริยยศสมเด็จพระบรมโอรสาธิราชเจ้าฟ้ามหาวชิราลงกรณสยามกุฎราชกุมารได้เสด็จพระราชดำเนินไปยังบ้านกองแหะหมู่ที่ 4 ตำบลโป่งแยงอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่ทอดพระเนตรสภาพพื้นที่เป็นเขาหัวโล้นราษฎรทำการเกษตรแบบไร่เลื่อนลอยทรัพยากรป่าไม้เสื่อมโทรมจึงทรงมีพระราชดำริให้กระทรวงเกษตรและสหกรณ์วางแผนการใช้ที่ดินพัฒนาที่ดินและแหล่งน้ำให้เกษตรกรทำการเกษตรได้และอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติให้สมบูรณ์พร้อมพระราชทานที่ดินส่วนพระองค์เนื้อที่ 1,350 ไร่ให้กับกระทรวงเกษตรและสหกรณ์นำไปดำเนินการเพื่อก่อให้เกิดประโยชน์ต่อหน่วยราชการสถานศึกษาและราษฎรพร้อมทั้งได้พระราชทานนามศูนย์เรียนรู้ด้านการเกษตรบ้านกองแหะว่าเกษตรวิทยาสำหรับเกษตรวิทยานั้นหมายถึงปราชญ์แห่งการเกษตรจำแนกการใช้ประโยชน์ที่ดินออกเป็น 5 พื้นที่ได้แก่ 1. พื้นที่ทรงงาน 2. พื้นที่ส่วนราชการ 3. พื้นที่ทำการเกษตร 4. พื้นที่ธนาคารอาหารชุมชน และ 5. พื้นที่ป่า โดยมีวัตถุประสงค์การดำเนินงานโครงการเพื่อพัฒนาพื้นที่โครงการให้เป็นศูนย์เรียนรู้ด้านการเกษตรบนพื้นที่สูงและขยายผลสู่เกษตรกรเป็นต้นแบบในการทำงานบูรณาการระหว่างหน่วยงานและชุมชนให้เป็นการเกษตรแบบยั่งยืนให้เกษตรกรทำกินรายละ1ไร่ให้มีรายได้จากการทำการเกษตร 150,000 บาทต่อปีและเป็นต้นแบบการอนุรักษ์สภาพแวดล้อมให้เกิดระบบนิเวศที่สมบูรณ์เกษตรกรสามารถใช้พื้นที่ป่าเป็นแหล่งผลิตอาหารและมีการใช้ประโยชน์จากทรัพยากรธรรมชาติอย่างยั่งยืน
ในเรื่องของโครงการเกษตรวิทยานะครับในพื้นที่บ้านก่อแฮะนะครับอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่ วัตถุประสงค์สำคัญในเวลานี้นะครับที่มีการประชุมเพื่อเป็นการขับเคลื่อนโครงการเพื่อเป็นต้นแบบนะครับที่เราจะทำให้ชุมชนมีความเข้มแข็งตัวเอง โดยมีการส่งเสริมให้พี่น้องนะครับ ภายในหมู่บ้านได้มีอาชีพนะครับเพื่อสร้างฐานะตัวเอง ให้มีความเข้มแข็งในครอบครัว นะครับและต่อยอดไปถึงว่าเราจะทำยังไงให้เขารู้สึกหวงแหนในถิ่นที่เขาอาศัยอยู่นะครับซึ่งเป็นบริเวณป่านะครับในพื้นที่1,000 กว่าไร่นี้จะได้รับการบูรณาการอย่างกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องทั้งหมดนะครับที่เดินไปทิศทางเดียวกันนะครับ ก็อย่างที่เราประชุมกันเนี่ยได้ข้อสรุปแล้วว่าเราจะเน้นในเรื่องการสร้างแบรนด์กับคำว่าเกษตรวิทยา ซึ่งเป็นศาสตร์ซึ่งเป็นปราชญ์แห่งการเกษตรเนี่ยนะครับว่าเราจะทำยังไงให้มีความเข้มแข็งอาจจะดึงเรื่องการ เกษตรเชิงท่องเที่ยวเข้ามาด้วยนะครับ คือในเรื่องของน้ำท่วม ในเวลานี้นะครับ สิ่งที่ผมเน้นมาตลอดว่า เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในประเทศไทยเนี่ยในเรื่องของธรรมชาติมี2เรื่องคือแล้งกับหลากนะครับปัญหาที่เกิดขึ้นในเวลานี้คือปัญหาการถูกชะล้างหน้าดินนะครับนั่นคือการที่พวกเราไม่ได้ช่วยกันอนุรักษ์ป่าเป็นเรื่องสำคัญณเวลานี้เราควรจะมีการส่งเสริมในเรื่องการอนุรักษ์ป่าเพื่อป้องกันการชะล้างหน้าดิน การรักษาแหล่งต้นทุนน้ำต้นทุนรักษาดินนะครับให้มีคุณภาพเหมาะกับภาคการเกษตรส่วนในเรื่องของภาคการอินทรีย์ปุ๋ยหรือน้ำหมักต่างๆนี้ก็เป็นเรื่องที่กรมพัฒนาที่ดินทำอยู่แล้ว
ในช่วงถัดไปนะครับมาติดตามสาระความรู้โครงการดีๆเทคนิคดีๆในเรื่องของการทำการเกษตรช่วงนี้พักสักครู่ครับ